สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อดีตกรท.ฟันธง หากประยุทธ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครบ 8 ปี ต้องพ้นตำแหน่งทันที นั่งรักษาการต่อไม่ได้ เหตุขาดคุณสมบัติแล้ว ไม่เหมือนเคสยุบสภาครบวาระ ความคืบหน้าล่าสุด นายชาติชาย ณ เชียงใหม่ อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กล่าวชี้แจง หลักข้อกฎหมาย ในฐานะผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 กรณีเกิดข้อคำถามว่า หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีครบวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ต้องพ้นจากตำแหน่งยังสามารถทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไปได้ จนกว่าจะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้หรือไม่ ว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีแล้ว ท่านต้องพ้นจากตำแหน่งทันที เพราะตามรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนดเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรีไว้อยู่ จึงไม่สามารถอยู่ทำหน้าที่ต่อไปได้แล้ว เท่ากับว่าขาดคุณสมบัติทันทีเนื่องจากกรณีนี้ จะไม่เหมือนกับกรณีการยุบสภาที่นายกต้องทำหน้าที่ดูแลรักษาการต่อไป เท่ากับว่าท่านจะไม่สามารถอยู่ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไปได้ ต้องให้รองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่รักษาราชการแทนไปก่อน จนกว่าจะเข้าสู่กระบวนการการเลือกนายกคนใหม่ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนคือ ตั๋วดูภาพยนตร์มีกำหนดเข้าฉายวันนี้ รอบนี้เวลานี้ แต่เมื่อมาไม่ทันเวลาฉาย ตั๋วหนังดังกล่าวก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะหมดอายุไปแล้ว อดีตกรท.กล่าว เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้มีการแสดงความคิดเห็นออกมาว่าพลเอกประยุทธ์หากประสงค์จะรักษาการก็สามารถทำได้จนกว่าจะเลือกนายกคนใหม่ นายชาติชายกล่าวอีกว่า ความเห็นนี้อาจลืมมองในเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรีว่าต้องพ้นจากตำแหน่งตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ด้วย ซึ่งเป็นการพ้นตำแหน่งจากการขาดคุณสมบัติไม่ใช่เป็นเพราะ เหตุการณ์บ้านเมือง หรือการยุบสภา หรือสภาหมดวาระที่จะต้องเลือกตั้งกันใหม่แบบนี้จะรักษาการต่อได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 170 กำหนดว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง ไว้ 6 อนุมาตราคือ 1. ตาย 2. ลาออก 3. สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ 4. ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 5. กระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 186 หรือมาตรา 7 6 มีพระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 171 นอกจากนี้มาตรา 170 วรรค 2 ระบุด้วยว่าเพราะความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา 158 วรรค 4 ที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ภาพเครียดประยุทธ์จันทร์โอชา ภาพสบายประวิตรวงษ์สุวรรณ การปรับลุคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อเดินทางไปเยือนหนองบัวลำพูได้รับการจับตามองอย่างเกาะติด พอๆกันกับการออกจากรถประจำตำแหน่งโดยไม่ต้องมีคนประคองไม่ว่าจะเป็นการออกจากรถ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเยือนหนองบัวลำพูล้วนมีเหตุผลในตัวเอง เพียงแต่เมื่อเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงสำคัญอย่างแรกที่สุดก็คือภาพที่ปรากฏที่หนองบัวลำพูของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกจับโยงไปยังภาพที่ปรากฏที่จังหวัดระยองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยอัตโนมัติ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ห่มคลุมร่างกายหากแต่อยู่ที่รากฐานในทางการเมืองเป็นเครื่องกำหนดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมิได้ไปหนองบัวลำพูในฐานะรองนายกรัฐมนตรีหรือรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีหากแต่ไปในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ข่าวที่ปรากฏผ่านมติชนและข่าวสดจึงตรงกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้แต่งกายในชุดกางเกงยีนสวมเสื้อพักรองเท้าผ้าใบขาวร่วมในงานพลังประชารัฐมัดใจประชาชน ไม่ว่าการจะมองผ่านการเดินลงจากรถประจำตำแหน่งโดยไม่ต้องมีคนโอบหน้าประคองหลังสองข้าง ไม่ว่าจะมองผ่านการอยู่ในชุดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเด่นชัดถึงการปรับลุคและเป็นลุคด้วยมาดใหม่ภายหลังสถานการณ์เมื่อ 24 สิงหาคม ความหมายอย่างลึกซึ้งไม่ได้อยู่ที่ความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมในการดำรงอยู่บนฐานแห่งรักษาการนายกรัฐมนตรีหากแต่อยู่ที่ความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมในการปรับตัว เมื่อนำเอาลุคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปวางอยู่เรียบเคียงกับลุคที่แทบไม่เคยและไม่ยอมเปลี่ยนแปลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสังคมก็มีบทสรุป บทสรุปนี้มีผลสะเทือนต่อการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างลึกซึ้งและเป็นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะมองผ่านการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อไปพระนครศรีอยุธยาและระยองไม่ว่าจะมองผ่านการดำรงอยู่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อไปตากไปหนองบัวลำพู ภาพหนึ่งแข็งทื่อตายตัวภาพหนึ่งยืดหยุ่นพลิกแพลง ภาพหนึ่งให้ความรู้สึกเมื่ออยู่ด้วยแล้วสบายใจอีกภาพหนึ่งให้ความรู้สึกเคร่งเครียดหงุดหงิด จึงไม่แปลกที่จะเห็น การออกอาการหกล้มเมื่อสะดุดเข้ากับพุ่มไม้ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองความหมายที่แท้จริงจากคำสั่ง 24 สิงหาคมบทบาทประยุทธ์ แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะกำหนดวันที่ 30 กันยายนเป็นวันอ่านคำวินิจฉัยในกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าทีของสังคมกลับนิ่งเฉย การวิเคราะห์และประเมินของบรรดา commentator ดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นกองแช่ง แต่ก็ดำเนินไปอย่างเย็นชาตรงกันข้ามสังคมตื่นเต้นกับแต่ละจังหวะก้าวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมากกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ลาดกระบังไม่ว่าจะเป็นที่ตาก และรอคอยการไปเยือนนราธิวาส การเคลื่อนไหวของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากขึ้นเช่นเดียวกันกับการเคลื่อนไหวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ในฐานะเป็นทางเลือกทางการเมืองทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าผลสะเทือนจากคำสั่งและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 24 สิงหาคมทรงความหมายแม้จะเป็นสถานการณ์ชั่วคราว ต้องยอมรับว่าบทบาทและการเคลื่อนไหวต่อเนื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณส่งแรงสะเทือนอย่างสูง ทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่น ผลโดยตรงก็คือเกิดภาพเปรียบเทียบอย่างแหลมคมระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นการต้องการหรือไม่ต้องการ ยืนยันให้สัมผัสได้ถึงขุมพลังสองขุมพลังที่แวดล้อมอยู่โดยรอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยืนยันสองขุมพลังนั้นกำลังต่อสู้กัน ความเฉยเมยต่อชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีรากฐานมาจากบทสรุป ร่วมในทางสังคมสำคัญ นั่นก็คือมันจบไปแล้ว แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสามารถไปต่อได้ แต่ประการสำคัญที่จะต้องเผชิญก็คือการเลือกตั้ง ถึงอย่างไรก็ต้องเลือกตั้งในต้นปี 2566 คำวินิจฉัยอย่างแท้จริงจึงอยู่ที่การเลือกตั้งเพราะความจำเป็นเฉพาะหน้าก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปไม่ได้แล้ว 8 ปีในฐานะนายกรัฐมนตรีคือคำตอบ สิ่งที่เป็นคำตอบของเวลาและคำตอบว่าภายในเวลา 8 ปีนั้นเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวชัดเจนแล้วว่าเป็นความล้มเหลว บทสรุปทางการเมืองสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงมีเส้นแบ่งอย่างสำคัญจากคำสั่งเมื่อ 24 สิงหาคมเป็นเส้นแบ่งยืนยันบทจบ เพียงแต่ว่าจะจบอย่างไรจะขีดเส้นในวันไหนและภายหลังการจบจะมีผลลัพธ์ตามมาในทางการเมืองอย่างไรตรงนี้ต่างหากคือคำถามที่ทวีความแหลมคม